ประเด็นการเอาเนื้อเรื่องหลักมาทำเป็นภาค The Movie ถ้าพูดถึงอนิเมะ The Movie ฉบับฉายโรงเนี่ยที่ผ่านมาเราก็จะคุ้นเคยกับการที่สตูดิโอเนี่ยนำมังงะต้นฉบับมาดัดแปลงแล้วก็สร้างเนื้อหาใหม่ให้กลายเป็นบทภาพยนตร์โดยเล่าเรื่องที่ไม่ได้มีผลกับเส้นเรื่องหลักหรือที่เราเรียกกันว่า non-canon เพื่อทำให้เนื้อหาในภาค The Movie เนี่ยมีความสดใหม่แล้วก็ไม่ซ้ำซากกับเนื้อหาเดิมในมังงะหรืออนิเมะต้นฉบับแล้วก็ทำให้สตูดิโอเนี่ยมีอิสระในการเล่าเรื่องรวมไปถึงการใส่ service แฟนๆที่อาจจะไม่สามารถเห็นได้ในเนื้อหาต้นฉบับซึ่งถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีอนิเมะ The Movie หลายเรื่องที่สามารถสร้างสรรค์ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมจนเรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่ขึ้นหิ้งแต่สำหรับอีกหลายๆเรื่องเนี่ยด้วยความที่ผลงานมังงะต้นฉบับเนี่ยมันวางพล็อตไว้ดีมากทำให้เมื่อเอามาเทียบกับผลงานภาค The Movie ที่สตูดิโอเป็นคนสร้างขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะยังตอบโจทย์แฟนๆได้ไม่ดีเท่าที่ควรในส่วนของเนื้อเรื่องแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยมันก็จะเริ่มมีเทรนด์การเอาเนื้อหาที่เป็นส่วนต่อขยายของเนื้อเรื่องหลักอย่างเช่นภาคย้อนอดีตหรือว่าภาค spin-off เนี่ยมาทำเป็น The Movie อย่างในกรณีของจูจูสึไคเซนซีโร่ที่เป็นเรื่องราวปูมหลังที่โฟกัสไปที่อดีตของตัวละครอาคุสึหรือกระทั่งการเอา saga ทั้ง saga เนี่ยมาแปลงเป็น The Movie ทั้งดุนอย่างในกรณีของคิเมซึโนะยาอิบะหรือดาบพิฆาตอสูรที่ยกเอาภาคมุเกนเทนหรือศึกรถไฟสู่นิรันดร์เนี่ยมาทำเป็นภาค The Movie ซึ่งก็กลายเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมทั้งในแง่ของคำวิจารณ์และก็รายได้ทั้งที่ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยก็เป็นการดำเนินตามเนื้อหาต้นฉบับในมังงะแบบเป๊ะๆแต่ Ufotable เนี่ยก็สามารถเนรมิตดาบพิฆาตอสูรภาคศึกรถไฟสู่นิรันดร์ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแถมยัง hype แฟนๆถึงขีดสุดด้วยการเอาภาคที่ peak ที่สุดอย่างศึกปราสาทไร้ขอบเขตมาทำเป็นภาค The Movie ฉายโรงซึ่งความสำเร็จในระดับปรากฏการณ์ของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยก็ทำให้สตูดิโออื่นเนี่ยเริ่มเอาโมเดลนี้ไปใช้งานแล้วก็หยิบเอาภาค peak ๆเนี่ยมาทำเป็นภาค The Movie บ้างอย่างกรณีของฝ่าพิภพไททันภาค The Last Attack ที่หยิบเอาบทสรุปของมหากาพย์ฝ่าพิภพไททันเนี่ยมาจัดเต็มในฉบับฉายโรงซึ่งโมเดลความสำเร็จเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้แฟนๆอนิเมะหลายๆเรื่องเริ่มตั้งความหวังว่าเมื่อไหร่จะถึงคราวที่อนิเมะสุดที่รักของตัวเองเนี่ยจะถูกแปลงเป็นผลงานภาค The Movie แบบสุดยอดสุดยอดกับเขาบ้างอย่างถ้าสมมติว่าถ้าแฟนๆวันพีซเนี่ยได้เห็นอีเวนต์สุดยอดอย่างอุบัติการณ์บนเกาะก็อดวัลเล่ที่เป็นศึกตะลุมบอลระหว่างกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์กลุ่มโจรสลัดล็อกรัฐบาลโลกแล้วก็กองทัพเรือเนี่ยในเวอร์ชัน The Movie ฉายโรงดีๆสักครั้งเนี่ยมันจะฟินตาแตกขนาดไหนและสำหรับเพื่อนๆล่ะคิดว่าอีเวนต์ไหนจากอนิเมะเรื่องไหนเนี่ยที่อยากให้กลายมาเป็นภาค The Movie เนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ